สวยน่ารักและขายเก่งขึ้นทุกวันเลยค่ะสำหรับลีลาการขายของของ TikToker สาวชาวจีนน้องขุยอัน กับไลฟ์ล่าสุดในวันที่ 28
กันยายน โดยไลน์นี้น้องขุยอันก็มาแจกความน่ารักสดใสแบบจัดเป็นการไลฟ์ขายของกับพี่ปอณัฐวุฒิและพี่เอ๋พรทิพย์ครั้งแรกด้วยค่ะ
เต็ม
และงานนี้แฟนตัวยงอย่างพี่แน็กก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาชมไลฟ์ด้วยค่ะ
ค่ะ
ส่วนยอดขายก็ปังไม่หยุดขึ้นแบบรัวๆค่ะ
ค่ะ
ณ เวลา 21:30 น.ยอดก็ทะลุไป 700,000 กว่าแล้วค่ะ
ออกนอกหน้ามาก
น่ารักน่ารัก
เอา
สวยเลยนี่เหเลยอยากเป็นเลยอยากเป็นคนจีนเลย
เออ
อุ้ยขาวมาก
เอาเมื่อกี้ดังเชียวเขามาแล้วเงียบล่ะ
ไม่คือเขาสวยแล้วออร่าเขาออกมาเต็มเลย
เออ
เกรงใจเกรงใจ
แต่ดังมากนะดังมากในโซเชียล
ดังมาก ดังมาก
เออ
พูดไทยได้ไหมครับ
ได้
ได้นิดหน่อย
นิดหน่อยแต่ได้นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยด่าได้ไหม
อะไร
ไม่รู้เคย น่ารักไม่รู้จะพูดอะไรเลยสอนภาษาจีนสอนภาษาจีนให้หน่อยได้ไหม
สตัน เออ
ได้ไหม
ได้
สอนภาษาจีนหน่อยไปไกลๆ
ไปไกลๆ
เฮ้ยนี่ภาษาไทยนี่ภาษาไทย
ชัดมากชัดมากชัดมาก
ขุยอันได้อีกลูกขุยอันได้อีกลูกมันขึ้นมาแล้วลูก
ผู้หญิงมองแล้วแบบน่ารักเนาะ
คุณสวยมากสวยมากทุกคนโอโม
อยากเอากลับบ้าน เอากลับบ้านได้ไหม
นี่มองนี่
ให้ฉัน
ฮะเดี๋ยวที่จะเอาไปไหนล่ะ
ให้ฉัน
ให้ฉันไปไหนล่ะ นี่การบอกให้ฉัน ไปขอกระเถิบเข้าไปนิดได้ไหมฮะ ขุยอันฟังพี่รู้เรื่องใช่ไหม
ฟังรู้เรื่องค่ะ
พี่ดูขุยอันตลอดเลยเป็นแฟนเป็น FC
ตลกค่ะตลก
ใช่แต่ไม่ใช่ตลกติตลอด
ตลอด
ตลอดเลยเพราะว่าขุยอันขึ้นอันดับหนึ่งตลอดเลยตอนนั้นน่ะ
น้องน่ารักอ่ะ
ใช่ไหมในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยโหขึ้นนานมากแล้วก็สงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ใช่ไหมเออ
พอมาดูแล้วโอ้โหประทับใจสุดๆเลยอันนี้ล่ามแปลหน่อยไหม
ฉันความสุขฉันมีความสุขมาก
ฉันมีความสุขมากอ๋อ
อ้าว
อ้าว100แชร์แล้ว
100 แชร์แล้ว เอาเลยไหม
เอาเลยไหมล่ะ
เอาเลย
ต้องรักสิ่งเดิม แค่เติมสิ่งที่ใช่
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เอาทีนะ ไม่ต้องเลิกสิ่งเดิม
ไม่ต้องรับสิ่งเดิม
แค่เติมสิ่งที่ใช่
แค่เติมสิ่งที่ใช่
ถูกต้อง
และพี่ป๋อน่ารักมาก
แล้วที่เอาหน้ามา
นะ
ไม่ต้องเลิกสิ่งเดิมแค่เติมสิ่งที่ใช่ทุกคน
อ่ะ
คนที่มีผิวแห้งขาดน้ำและกังวลเรื่องเรียบร้อย
คนที่ผิวแห้งขาดน้ำนะคะกังวลเรื่องริ้วรอย
เอาน้องเขาพูดดีตบมือหน่อยดิครับโอ้โห
เอ้ยเก่งมาก
เก่งเก่งเก่งลูกไปไปต่อลูก
มีที่ฟิล์มซิวซอฟลดการอักเสบระคายเคือง
ระคายเคือง
ระคายเคือง
และ ลดการอักเสบระคายเคืองถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องสุดยอดฮะ
อ่ะ
ปึ๊บนี่ ยังไง
เขาใช้
โอ้ยดู สุดยอดเลยทำไมอ่ะ
ไปไป
มือนิ่มไงมือนิ่มไง
ไปไป
ฮะ
ให้น้อง
คุย
ทาให้พี่หน่อย
อ๋อ
ให้ฉัน
ฉันจะทาเองด้วย
ให้แขวนนิดหน่อย
ทาคือจะบอกว่าซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ดีมาก
เป็นไง
ไม่เหนียวเหนอะหนะ
ไม่เหนียวนะไม่เหนียวเนาะ
แม่เหนียว
ไม่เหนียว
กลิ่นดีด้วยกลิ่นดี
ชมฉันค่ะ
ไม่เหนียวดูดซึมได้ดีพูดสิลูก
ดูสมบัติ
ดูดซึมได้ดี ดูดซึมได้ดี
น่ารัก
ขวดสวยไหมขวดสวยไหม
สวย
สวย สุดยอด สุดยอดเลย
คือ
แบบขยับทีละตัวเลขเนาะ
หมายความว่านี่ใช่ไหม
ค่ะ
ทุก100,000นะคะ
ทุกทุกตัวเลขที่เปลี่ยนไปใช่ไหมทุก 100,000
เฉพาะตัวเลขด้านหน้าสุดทุกๆ100,000นะคะถ้ามีการขยับอยากให้น้องแดน
เอาสักทีนึงก่อนเลยดีกว่า
แต่ว่าตอนนี้เราขอหนึ่งเพลงก่อนเลย
ให้น้องอยู่คนเดียวให้น้องอยู่คนเดียว
ให้คุยอ่าน คุยอันเต้นอีกลูกคุยอันเต้นอีกลูกมันขึ้นมาแล้วลูก
เห็นตัวเลขไม่ครบ
เพลงมันต้องดังขึ้นอีกจริง
เห็นตัวเลขไม่ครบ เห็นตัวเลขครบแล้ว
ว้าว หมายความว่าตอนนี้นะ อีก 60,000 ใช่ไหมจะ
อีก60,000จะให้อีกเพลงหนึ่ง
มีอีกหนึ่งโชว์
มีอีกหนึ่งโชว์นะคะในระหว่างนี้ก็เมื่อกี้เราประกาศแล้วเนาะว่าตัวเฮดแมนลูกค้ากดไปครบทุกบ้านแล้วนะคะแต่เรายังมีกิจกรรมพิเศษอยู่คือถ้าเกิดครบ 3,000 แชร์เดี๋ยวให้พี่เอถือถุงขาวมาให้กดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ได้
ถุงขาวคืออะไรนะพี่เอหยิบให้ดูอีกรอบหนึ่งถุงขาวถุงนี
ถุงน้ี้
เราเลือกมาแบบ
น่ารักน่ารัก
กิน น้องก็บอกเลยว่ากินไม่หยุดลงไลฟ์จะมาไลฟ์ต่อไหวไหมเนี่ยฮะหลับปุ๋ยเลยเดี๋ยวจบไลฟ์นี้ไปไลฟ์ต่ออีกไหม
ได้ไหม
ได้ไหม เออ
อืม maybe
เออ maybe แต่คิดว่าไม่น่าได้แล้วล่ะเพราะว่าง่วงแล้วพอกินนี่ไป
เอาไม่มี maybe
โอเคไปนอน
ไปนอน
ไปนอนไปนอนไปนอน
เมื่อคืนขุยอันนอนไป3 ชั่วโมงใช่ไหม
อืม
ง่วงไหมตอนนี้ง่วงไหม
ตอนนี้ง่วงแล้วอยากนอนแล้ว
ได้
เดี๋ยว
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน
แต่เมื่อกี้นะบอกเลยว่าเกมเมื่อกี้นะขุยอันเป็นฝ่ายชนะตบมือหน่อยแล้ว
แต่ว่าเรายังไม่จบเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวการแสดงสำหรับเพลงต่อไปก็คือ600,000 เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้ซื้อ
ไม่ ครับ เออ ครับ
นะคะอยากกดซื้อกันต่อนะคะเดี๋ยวเราปล่อย
เออครับผมไม่เป็นไร
อาจจะมีพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะอ่ะให้กำลังใจคนกดซื้อแล้วกันเดี๋ยวเราจะปล่อย
เออ
flash sale เพิ่ม
ครับ
สำหรับเอโลวาลาวาน1หลอด299 บาทเดี๋ยวรอบนี้ให้
เพราะว่าเราเพิ่งรู้จักไหมว่าเพิ่งเคยคุยกันไง
ความพูดจริงภาษาไทย
อืม
ของจริงภาษาไทย
อะไรนะ
อะไรนะ
ฉันพูดจริงภาษาไทย
ฉันพูด
China ภาษาไทย
อ๋อจีนภาษาไทย
อะไรนะ
เออภาษา
อ่าใช่
อ๋อ
ไทย
ใช่ใช่ใช่ ก็เข้าใจได้นะเพราะ
อืมอยู่ไทยแลนด์พูด半长แต่ว่าอยู่จีนพูด长半ไม่เหมือนกัน มึง
อ๋อแกมมา
เออเก่งมาก
อ๋อแกมมาสลับกันเช่นฉันกินข้าวฉันข้าวกินอะไรเงี้ยเหรอ
อ๋อแกมาสลับกัน อ๋
อ่าใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยใช่ไหม
อ
ใช่ no
เหมือนภาษาอังกฤษใช่ไหม
อ๋อเออแต่เก่งนะแต่ฟังไทยออกเยอะเลยใช่ป่ะ
อ๋อ แต่เก่งเพราะว่า
อืม
เวลาพูดภาษาไทย
ฟังฟังดีกว่าพูดไม่ดีกว่า
อ๋อพูดไม่ดีกว่าไม่พูดดีกว่า
แต่ว่า
อ๋อ
ไม่ใช่เ
ต้องพูด
ไม่พูดดีกว่าโลฉัน
ขาหมายถึงว่าเขาฟังอ่ะเขาฟังดีกว่าฟังออกอะไรอย่างนี้แต่จะบอกว่าภาษาไทยยากมากนะน้องรู้ไหมภาษาไทย
ไม่ไหวแล้วเขาไปแล้ว
ใช่ใช่
ยากมาก
อย่า ไม่อยากมาฉันคิดว่า
ยากไหม ไม่ยากเหรอ
อืม
นี่สอนภาษาไทยลูก
ภาษาจีนยากมาก
ภาษาจีนโอ้ใช่จีนยากมาก
ภาษาจีนยากมาก
ภาษาจีนยากจริง
ใช่ค่ะ
ดีดีเราคุยกันแล้วเราไม่ต้องเหนื่อยยังเหนื่อยยังคุยกันเหนื่อยยัง
เหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อย
เอาเก้าอี้ไหมลูก
เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะวอร์มร่างกายดีๆนะเพราะว่าอีกนิดเดียวจะ
ไม่เหนื่อย
โอ้ยอีกนิดเดียวทุก
600,000 แล้ว คุยกันเก่งเหลือเกินตบมือกันหน่อยแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มา อ่า
ปล่อย headband ได้อีก 20 บ้านสุดท้ายนะคะ
มา
โอเค
อะไรนะ
headband อีก 20 บ้านสุดท้าย
โอ้ยปล่อยสักทีเถอะหัวจะ
headband headband
สุดท้ายแล้วไม่ให้เพิ่มแล้ว
โอ้ เออเออ
สุดท้ายทุกคน headband นะคะเราจะปล่อยอีก20บ้านสุดท้ายเท่านั้นนะคะทุกคน20บ้านสุดท้าย
ตอนนี้ฝากเพื่อนๆกดตะกร้าได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมี flash sale ด้วยใช่ไหม
มีไหมมีไหม
มีไหมเดี๋ยวมี flash sale อีกป่ะ ไม่
มี flash sale ปะ
เดี๋ยว
เอาสุดท้าย
โอ้โห ได้ได้ โอ้ล้านหนึ่งล้านหนึ่งเลยเหรอโอ้ย เออสุดยอด
เย้
นี่ขอดูหน่อยดิว่าตอนนี้กดไลค์ได้เท่าไหร่ละไลค์เท่าไหร่ละ
16 ล้านโอ้
16 ล้าน คนแชร์ 4,100 โอ้
เย้
ไปแล้วไม่ไลค์แล้ว
เดี๋ยวไม่เป็นไรโอ้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สุดยอดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆค่ะ
แหมตอนนี้นะฮะ 714,000 นิดๆแล้วต้องบอกเลยเพื่อนๆครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวให้น้องขอบคุณสักนิดดีกว่า
เบาเสียงหน่อยค่ะเบาเสียงหน่อย
ขุยอันครับ
เบาเสียง
ไหนๆก็มากันแล้วมารู้จักกับทางเราทางเอโรวาและขุยอันครับมีอะไรอยากจะขอบคุณแฟนๆที่เขาแบบโอ้โหเขาติดตามไลฟ์นี้แล้วเขาต้องบอกเลยว่าสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเราก็เพราะว่าขุยอันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลยเป็นแบบเป็นคนที่อยู่ตรงกลาง
อืม
อ่ะขุยอันอยากจะพูดอะไร
หัวแก อืม ขอบคุณมากๆทุกคนจริงๆฉันมีความสุขมากฉันคิดว่าฉัน是 TikTok number one lucky girl ค่ะขอบคุณมากๆค่ะจริงๆ
Lucky girl
ขอบคุณมากค่ะฉันมีความ
เฮ้ยคุณก็ยังเป็น number one อยู่เป็น number one อยู่ ต้องบอกเลยเก่งมากๆจริงๆนะฮะต้องบอกเลยว่าที่เขาทำมาทั้งหมดนี้ผมไลฟ์ทั้งชีวิตผมก็ยังทำไม่ได้เลยอ่ะ เอาจริงๆจริงๆต้องบอกเลยไม่มีทางทำได้หรอกคือ
คือพลังความรักของแบบว่าน้องๆแฟนคลับนะคะที่มีต่อขุยอันคือแบบวันนี้เราพวกเราเห็นแล้วนะคะว่าคนรักน้องเยอะมากจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
คนรักน้องเยอะจริงๆ
นี่ฟังรู้เรื่องไหมฟังรู้เรื่องใช่ไหม
ฟังรู้เรื่องค่ะ
ฟังรู้เรื่องนะคือจริงๆอยากจะพูด ดีๆแบบว่าอยากจะพูดว่าคือเราอะไม่รู้จักขุยอันจนเราได้มาเจอขุยอันตัวจริงๆแบบเนี้ยแล้วเรารู้เลยว่าขุยอันน่ารักมากนะ เก็บความน่ารักตรงนี้ไว้เลยเพราะว่า
ควรต้องเรียนภาษาไทยเยอะ
อ่า
ตอนนี้พูดนิดหน่อยไม่ดีค่ะ
แต่ก็ถือว่าสื่อสารกับคนไทยได้แล้วและรู้แบบว่าคนไทยรักขุยอันมาก
ใช่ ไม่รู้ทำไมฉันคิดว่าฉันพูดภาษาไทยก็ไม่ดี support ก็ไม่ดี <laughs> ไม่เก่งค่ะแต่ว่าทุกคน support ฉันเยอะค่ะ
ก็เพราะว่าขุยอัน
รักฉันมากมาก
นอนวันละ20 ชั่วโมงไง ก็นอนวันละแสดงว่าหน้าตาจะสดชื่นเวลาคิดคอนเทนต์อะไรเวลาไลฟ์สดเนี่ยคนก็จะชอบดูเพราะว่าพักผ่อนเยอะแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจก็คืออยากให้รักษาสุขภาพด้วยนะจะได้แข็งแรงใช่ไหมวันนี้
สดชื่นสดชื่น
ใจดีมาก
ขอบคุณน้องจริงๆค่ะวันนี้เนาะขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ
ใจดีมากใจดีมากจริงๆค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ใจดีมากเลย
ฉันมีความ
มากๆ
แล้วยังไงต่อดีพวกเรา
สุขค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนิดนึงไม่เป็นไร
นิดนึง
มันเกิน7 นาทีแล้วแล้วยังไงต่อดีฮะ
ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวเราลงไลฟ์เนาะแล้วยังไง
ค่ะ
啊，好好好。
อยากให้คุณพวกคุณเห็นข้างหลังตรงนี้จังเลย
เดี๋ยวให้
คนมุงกันแบบ เออ
เดี๋ยวให้น้องไปนั่งพักก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับเข้ามาใหม่เดี๋ยวคุยกันไปนั่งพักก่อนเนาะกินน้ำแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว 15 นาทีเดี๋ยวเรากลับมาเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครับฝากเคาะจอเคาะใจส่งเป็นกำลังใจให้ก่อนนะฝาก
อ่ะ อ๋อ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ